อ่ากลับมาอยู่กับต้นนะเหมือนเดิมนะ อ่าจากการที่ได้รีสายไปเรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะจะจะมาลองให้ดูนะว่า cooldown เจาะมันจะวนอย่างที่ต้นบอกหรือเปล่าคือ เราตามความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะไม่วนร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่า cooldown มันอาจจะอยู่ประมาณสัก เปิดเจาะไปแล้ว อาจจะสุ่มวน กับไม่วนแต่ถ้าไม่วนก็จะเหลืออีกสักประมาณสองสามวิไม่นานนะฮะแต่ร่างดำเนี่ย ร่างดำเนี่ยไม่วนอยู่แล้วเนี่ย ซึ่งร่างดำถ้าจะวนต้องมีแกะเบสนะฮะถ้าแกะเบสจะวนแน่นอนนะร่างดำนะ อ่าจะมาดูกัน นะฮะ ปั๊บก่อนนะฮะ ฟึบ ร่างดำร้อยสิบห้าวินะฮะ ร่างดำร้อยสิบห้าวินะฮะ อ่า เจาะอ้าวเจาะ double อาร์เจาะห้าสิบห้าสิบหกวิกว่าๆนะฮะ โอเค อ้าว อันหนึ่งอันหนึ่ง เปลี่ยนเซผิดเนี่ย เจาะห้าสิบหกวิกว่าเนี่ยอ่าจะมาดูกันนะ ว่าจะเป็นยังไง นะครับ อ่า อ่า ดูกันนะดูเจาะนะฮะ ฮะ ไม่ต่างไม่ต่างนี่นี่ของเดิมๆนะเห็นไหมนะสองร้อยห้าสองร้อยห้าสิบกว่าเห็นไหม นะฮะ ฮะสองร้อยสี่สิบหกสองร้อยห้าสิบกว่านะฮะอ่ะนี่นี่ขนาดของไม่ยัดนะ นะฮะมันมันคือมันจะปกติเลยนะถ้าลงแบบที่ผมบอกนะ คุณก็เวลได้สบายแล้วเนี่ยแค่นี้เองนะ ไม่ยากเลย เนี่ย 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 ก็เวลได้สบายนะฮะอืมก็ไม่ได้ยากเนี่ย พุ่งฮะ เอ้าแป๊บนึง เจาะหมดเหรอ เนี่ย double อาร์อีกอะ เห็นไหมฮะไม่ยากเลย เนี่ย ก็แค่เนี้ยนะฮะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยนะขนาดใส่เซ็ตทอเจาะยังเจาะสองร้อยกว่า อ๋อ อ๋อผมผมเจาะให้ดูใหม่ก็ได้นะ บัฟเบสสปิริตร้อยกว่าวินะฮะนี่ขนาดของกลางนะ นะนะขนาดใส่เซ็ตทอเจาะเจาะสองร้อยกว่า อ่ะ เมื่อกี้เห็นไหมฮะเซตเมื่อกี้เซตทอนะสองร้อยห้าสิบกว่าวิเนี่ยเอ้ยสองร้อยห้าสิบกว่านะฮะ ขนาดเซตทอนะ นะ ง่ายๆฮะชิวๆฮะแค่นี้เอง เห็นไหมฮะ ก็ไม่ยากอะไรเนี่ยเห็นไหม ร่างดำหมด cooldown cooldown ก็แค่นี้ฮะ cooldown ก็แค่แบบ สิบกว่าวิอย่างเงี้ยเออสิบกว่าวิห้าหกวิอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ยเปิดไปดิเนี่ย เห็นไหม เนี่ยอ่ะห้าสิบหกวิเปิดเจาะหกสิบวิเห็นไหม วนนะแน่นอนรับรองว่าวนนะฮะเห็นไหม เนี่ยเนี่ย เนี่ยนี่ขนาดของกลางเนี่ย ไม่ต้องสืบเลยนะ เนี่ย นะฮะ ถ้าถ้าใครไม่เชื่อขอผมกราบขอดูได้นะของผมยังไม่ได้ยัดสามเนี่ยจริงๆยัดยัดแค่สองเนี่ยยัดได้สิบสิบสองเท่าไหร่วะ เซตชารู้สึกว่าที่ดีที่สุดรู้สึกจะเป็นชุดนะชุดชุดยัดได้สิบแปดเนี่ย นะเพชรก็ยังไม่เวลเก้าเนี่ยไม่เชื่อมาดูได้นะ อ่า ไม่เชื่อผมถ่ายรูปลงเพจให้ดูเลยก็ได้นะ <laughs> เห็นไหมเนี่ยแค่นี้คุณก็เวลได้แล้วมันไม่ยากเลย เห็นไหม damage คุณมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก damage damage หมาเบสที่มีเซตหรอกฮะ มันก็ต่างกันแค่นิดเดียวเองนะถามเวลได้ไหมก็เวลไหนได้ไหม เนี่ยเปิดเจาะหกสิบวิ cooldown ห้าสิบห้าสิบวิเนี่ย เห็นไหม เนี่ยขนาดใส่เซตทอเจาะคุณยังเจาะสองร้อยกว่าเนี่ย ไม่ไม่ได้ยากอะไรเลยฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ ง่ายๆฮะ แค่นี้เองนะฮะ อ่า แล้วก็ให้คำแนะนำอีกอย่างนึงเนี่ย คือหมาสายเนี่ย เอ่อ skill เนี้ย ผม ถ้าผมอยากจะแนะนำจริงๆนะ ผมแนะนำให้คุณเอาเอาอันนี้ออกขั้นหนึ่ง นะเอา skill เนี้ยออกขั้นหนึ่งแล้วเอามาลง อันนี้แทนนะ นะ แต่ว่าอันนี้ผมอัพผิดไปแล้วนะก็เลยเออปล่อยเลยตามเลย อัพผิดไปแล้วก็ช่างช่างหัวแม่งอะไรอย่างงี้นะ อ่า เนี่ยร่างดำหมด cooldown ร่างดำคุณแค่ยี่สิบวิเองเห็นไหม แป๊บเดียวฮะ ถ้าแบบมีมีวาน buff ชาถ้าไปลงเวลสิบสองทับแปดจริงๆนะ มีมีวานไปด้วยวาน buff ชาแกะเบสร่างดำวนนะสบายสบายเลย ร่างดำวนนะบอกตรงว่าร่างดำวนนะ นี่ชาก็ลงไปแค่ยี่สิบ point นะ จริงจริงๆผม ผมเอาออกก็ได้นะ <laughs> จริงๆผมเอา Attack ออกให้เหลือแค่สักร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบสามแล้วก็เอามาลงมาลงชาอย่างเงี้ยสามสิบ point ผมก็ได้ชาเพิ่มอีกอะ ก็ทำได้ไหม เนี่ย เปิดไปแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคุณไอ้ นั่นได้ซ้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรเนี่ย damage ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะมีมีคนบอกเออเล่นเล่นเบสเจาะแล้วแบบไม่มีเซต damage น่าเกลียดเป็นจำเป็นนะ คุณแค่มีเซตแชมป์ธรรมดาใส่ อาร์ พี ธรรมดาเล่นมันยังเจาะสองร้อยกว่าเลยฮะ damage มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายนะ อย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะไม่ไม่มีเซตแต่ เจาะ ใส่ของเดิมๆแต่เจาะสองร้อยห้าสิบบวก มันก็มันก็ damage มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เออ มันก็แค่ต่างจากคนที่มีเซตอย่างมากก็แบบสมมติคนที่มีเซตเขาอาจจะเจาะประมาณ เท่าไหร่ สองร้อย เอ้ยสามร้อยสามสิบสามร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเออของเราเจาะ เท่าไหร่นะ ของเราเจาะสองร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันก็ damage มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ จริงไหม เออนะงั้นก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะโอเคนะนี่ก็เป็นหมาอีกสายหนึ่งนะ ก็ใครที่แบบว่าไม่มีที่เวลแบบเป็นหมาพาราแล้วแบบอยาก rebase ก็ถ้าเซตไม่ดีก็ลองเอาไปปรับใช้ได้นะ แล้วแต่แล้วแต่คุณนะ ปรับนะคุณจะเปลี่ยน skill ลง skill ไหนก็แล้วแต่คุณนะผม ไม่ห่วงลิขสิทธิ์อยู่แล้วเนี่ยอะไรตามสบายนะ จริงๆหมาสายนี้มันก็คนเล่นก็เยอะแล้วล่ะ นะฮะ เยอะนะ จริงๆอ่ะเนี่ย เปิดไปดิฮะ เจาะเนี่ย เห็นไหมไม่มีใส่เซตไม่ใส่ไม่ใส่เซตแท็กเจาะสองร้อยกว่าเนี่ย damage มันก็ไม่ได้คีริ้วขี้เหร่อะไรเนี่ย จริงไหม อืมแค่นี้คุณก็เวลได้แล้วสบายสบายเนี่ย อ่าก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ งั้น คลิปคลิปเจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับอืมลาไปก่อนสวัสดีครับ